น้ำฝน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  มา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 นี่มานี่มานี่มานี่ มามามาป้าป้า ให้ป้าป้าทำงานก่อนไปเร็ว มาเร็วเข้าก่อนไปเร็ว โอเคโอเค เว้ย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 เอา เอาข้ามมาเพียบน้ำฝน เอาเว้ยมาเร็ว นี่ทางนี้ เอาทางนี้พี่ เอาพี่พี่พี่ไปเล่นหนึ่งลูกก่อนนะเดี๋ยวพอดำๆที คุณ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  คุณคุณ
จับมือ จับมือกันไป
เออโน่โน่ ฮะ ฝ่าเด็กมาเล่นไง
แล้วพี่เวฟอะ
เวฟ เวฟกระดับพ้น เวฟ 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 นี่นี่แป๊บนึง เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เวฟยกมือกระว่างนะพอพอไปเล่ป้าตะแก้วนะ
พอได้แล้ว
พอไปเล่ป้าตะแก้วอย่าลงลึกนะ ไปดักนู้นก่อนไป นะฝนกลับไปเวฟไปดังนู้นเดี๋ยวลุงใหญ่ออกไปดูปลานกแก้วแป๊บเดียว
โอเคน้องคนเล่นอยู่ตรงนี้นะ น้องขวัญเล่นอยู่ตรงนี้นะ
ได้
น้องขวัญ
เวฟกันไป เดี๋ยวจะพอไปเลยปลาดอกแก้วแป๊บเดียวพอไปได้ปลาดอกแก้วไว้
น้องขวัญเล่นตรงนี้นะ
เข้าไปในอีกเอาไปเข้าไปในอีก
ถ้าตรงนี้พอยังอ่ะ
เข้าอีกเอาเรือกันเรือเข้ากันเดี๋ยวพอพอไอ้มันดอกแก้วเดี๋ยวนะ
ก็ขับรถดูปลาหมึกเจอด้วย
ไม่พอใช่เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไม่น้ำมันลึกกับกับฝนอยู่กันพอเลยไม่ตันไปเข้าข้างในก่อนไป